สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.ดารณี ศักดิ์ศิริผล ศูนย์พัฒนาศักยภาพมนุษย์บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ มหาวิทยาลัยได้ให้โอกาสในเรื่องของการลงพื้นที่นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคม เราก็จะลงพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นบริการวิชาการ ก็ได้ลงพื้นที่ และก็รวมถึงเรื่องของการให้บริการในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่กรุงเทพมหานครนะคะ จากการที่เราลงไปให้บริการโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เราพบว่านอกจากเด็กจะมีข้อบกพร่องนะคะ หรือว่ามีความยากลำบากในเรื่องของการอ่านการเขียนแล้วเนี่ยก็เลยคุยกันถึงเรื่องของการใช้อุปกรณ์ที่ช่วยในการจับดินสอให้ถูกต้อง ซึ่งจะมีอยู่ทั่วๆไปนะคะ ได้ใช้แล้วค่ะ เด็กบางคนก็โอเคเลยค่ะ สามารถที่จะจับดินสอได้อย่างถูกต้องเมื่อเลิกใช้อุปกรณ์นั้น เราก็มาคิดว่าแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะมีอุปกรณ์ที่จับดินสอที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของการที่เรามาเป็นที่จับดินสอสติกเกอร์โฟมค่ะ ขั้นตอนในการพัฒนาที่จับดินสอจะต้อง 1 บาง 2 เบา 3 แนบกระชับนุ่ม จับถนัดมือตัวโฟมเนี่ยเกรดที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ที่ 2 เราก็จะศึกษาในลักษณะการจับดินสอที่ถูกวิธีนั้นจะต้องเป็นอย่างไร อันนี้เราก็เอามาขึ้นรูปการจับนะมาให้กับผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าการจับองศาในการวางนิ้ว เราก็เลยไปใช้เด็กจับดินสอได้อย่างถูกต้องนะคะ มาเป็นต้นแบบคัดเลือกนะคะว่าเด็กคนไหนบ้างที่จับดินสอได้อย่างถูกหลักเอาไปให้นักออกแบบนะคะ ออกแบบเราก็ไปให้โรงงานนะคะทำออกมาจำนวนหนึ่งแล้วก็เอาไปถ่ายเอานะคะ ผ่านผู้เชี่ยวชาญนะส่วนของการประเมินเนี่ยจะมีทั้งครูภาษาไทย ครูที่สอนระดับประถมศึกษา อาจารย์ด้านการศึกษาพิเศษ นักกิจกรรมบำบัดนักออกแบบพิจารณาแล้วก็ดูว่านวัตกรรมความถูกต้องตามหลักของการทำวิจัย หลังจากนั้นเราก็ไป try out กับเด็กในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนกระทั่งเราได้นวัตกรรมสมบูรณ์แบบนะคะ เราถึงได้ผลิตออกมาแล้วก็เอามาให้เด็กๆได้ใช้กันอย่างกว้างขวางค่ะ การจับดินสอนะคะที่ถูกต้องจะต้องใช้นิ้ว 3 นิ้วนะคะ นิ้ว 3 นิ้วก็คือนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และก็นิ้วกลางเป็นฐานรอง คือการจับดินสอที่อย่างถูกต้อง ทีนี้การจับดินสอที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะสำคัญตรงที่ว่า 1ถ้าเราจับดินสอได้อย่างถูกต้องนะคะ การเขียนนะคะการเขียนหนังสือความคล่องของการเขียนนะคะความเร็วของการเขียนที่ตามมาก็คือเรื่องของอะไรคะนะคะลายมือนะคะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ส่งผลเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราจับดินสอไม่ถูกต้อง เช่นเราจับ2นะคะ จะเห็นได้ว่าเด็กจับ2นิ้ว เมื่อจับ2นิ้วเด็กจะต้องทำไมคะ พยายามประคองดินสอก็คือการเกร็ง พอการเกร็งปั๊บก็จะเป็นเรื่องของการเมื่อยนิ้วมือ ข้อมือ แขน คอ ไหล่ ทำให้เด็กเขียนหนังสือได้ไม่นาน การที่จับดินสอที่ไม่มั่นคง แล้วก็ไม่ถูกต้องเนี่ย การเกร็งเนี่ยก็จะทำให้ส่งผลถึงลายมือ ถ้าจับไม่ถูกนะคะ จะเห็นได้ว่าการมาแก้ตอนโตนั้นยากมาก แล้วก็เป็นความเคยชินแล้วเนี่ยถ้าจับถูกตั้งแต่เล็กจับถูกไปต่อเนื่องไปตลอดเลย เราได้นำไปประกวดนะคะสำหรับในประเทศไทยประกวดในงานสิ่งประดิษฐ์และก็นวัตกรรมราชมงคลได้เหรียญทองแล้วสำหรับในต่างประเทศเราได้นำไปประกวดที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้รางวัลเหรียญทองแดงค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจพัฒนาในเรื่องของการจับดินสอของเด็กๆให้จับได้อย่างถูกต้องสามารถที่จะติดต่อได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่กำลังทำนวัตกรรมนะคะก็อยากให้มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาหรือสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆของเราแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะประสบความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรมที่กำลังดำเนินการอยู่ค่ะขอบคุณมากค่ะ